สวัสดีนะคะเด็กๆ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในวิชาภาษาไทยนะคะ พบกับคุณครูเสาวณีย์นะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของประโยคนะคะ เราจะมาทบทวนกันเรามาดูเลย ประโยคนะคะ เรามาทบทวน ประโยคกันนะ ความหมายของประโยคก็คือ ข้อความที่มีใจความสมบูรณ์นะคะ สื่อสารได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนนะคะ ประโยคสองส่วนก็จะมีประธานกับกริยานะคะ ประธานกริยา เรามาดูต่อว่าประธานทำหน้าที่อะไรนะคะ ประธานก็จะทำหน้าที่เป็นหัวหน้าของประโยคนะคะ เป็นผู้ที่แสดงอาการ จะเป็นคนก็ได้ สัตว์ก็ได้ หรือสิ่งของก็ได้นะคะ ต่อมาดูกริยา กริยาก็คือ การแสดง การกระทำต่างๆนะคะ ว่าแสดงหรือกระทำอะไรนะคะ อย่างเช่นเดิน นอน นั่ง กระโดด ร้องเพลงนะคะคำเหล่านี้คือคำกริยา ต่อมาเรามาดูตัวอย่างของประโยคนะคะ ประโยคแรก ยายยิ้ม ยายเป็นประธาน ยิ้มเป็นกริยานะคะ ประโยคที่สองบอกว่า น้องร้องไห้ น้องเป็นประธาน ร้องไห้เป็นกริยา ประโยคที่สามบอกว่า พี่หัวเราะ พี่เป็นประธาน หัวเราะเป็นกริยา และประโยคที่สี่บอกว่า พ่อยืน พ่อเป็นประธาน ยืนเป็นกริยานะคะ อันนี้คือ ตัวอย่างของประโยคที่ยกให้เด็กๆได้ดูนะ ต่อมา เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดของเราก็จะอยู่ในหน้าที่ 30 กับ 31 นะคะ เรามาดูหน้า 30 กันก่อนเลย หน้า 30 ในส่วนของข้อที่ 9 เขาจะให้เราเนี่ยเรียงคำให้เป็นประโยคนะคะ ข้อที่ 1 คำที่เขาให้มาก็จะมีคำว่าตก คำว่าหนัก คำว่าฝน เราต้องเรียง 3 คำนี้ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ เราก็จะเรียงได้ว่า ฝนตกหนัก นะคะเด็กๆเขียนตามได้เลย ในส่วนของข้อที่ 2 เขาให้คำว่าช้าง ต้นไม้ ลาก เราก็นำมาเรียงใหม่ เราก็จะได้ว่า ช้าง ลาก ต้นไม้ ข้อที่3ให้คำว่าเลื้อยคำว่าเข้า ป่า งู เราก็จะเรียงประโยคได้ว่า งูเลื้อยเข้าป่า ในส่วนของข้อที่4นะคะ ให้คำว่ากัด งู เกือบ ถูก ช้าง เราก็นำคำเหล่านี้มาเรียงใหม่ เราก็จะได้ ช้างเกือบถูก งูกัดนะคะ ช้างเกือบถูกงูกัด ในส่วนของข้อที่5ให้คำว่าทั้ง สอง ลูกช้าง ตัวแข็ง ยืน เมื่อนำมาเรียงแล้วเราจะได้ประโยคที่บอกว่า ลูกช้างทั้งสอง ยืนตัวแข็ง ลูกช้างทั้งสอง ยืนตัวแข็ง และในข้อที่6ให้คำว่าพายมะปิน ภูผา คอ แล้วก็ขี่นะคะ เราก็จะนำคำเหล่านี้มาเรียง ก็จะได้ประโยคก็คือ ภูผา ขี่คอ พายมะปิน ภูผา ขี่คอ พายมะปิน ในส่วนของหน้าต่อมาหน้า31นะคะ ในข้อที่10เขาให้เราแต่งประโยคจากคำต่อไปนี้ คำศัพท์คำแรกคำว่าเพื่อนบ้าน เราก็จะแต่งประโยคได้ว่าเพื่อนบ้านใจดี หรืออาจจะ แต่งประโยคอื่นๆก็ได้นะ แต่ต้องมีคำว่าเพื่อนบ้านอยู่ในประโยคนะคะ คำต่อมาขวางทาง ก็จะแต่งประโยคได้ว่าต้นไม้ล้มขวางทาง ต้นไม้ล้มขวางทาง หรือจะแต่งประโยคอื่นๆก็ได้นะ ต่อมาคำว่าต้นไม้ ก็จะแต่งประโยคได้ว่า ช้างลากต้นไม้ ช้างลากต้นไม้ ต่อมาฝนตก ก็จะแต่งประโยคบอกว่าฝนตกหนัก ฝนตกหนัก คำว่าตั้งใจ ฉันตั้งใจเรียน ก็จะแต่งได้ว่าฉันตั้งใจเรียน คำต่อมาคำว่าเรียบร้อย แต่งประโยคได้ว่า แม่นั่งเรียบร้อย หรือจะเปลี่ยนเป็นคนอื่นก็ได้นะ อย่างเช่น น้อง นั่งเรียบร้อย พี่ เดินเรียบร้อยแต่งได้หลายประโยคเลยนะคะ ต่อมา คำสุดท้ายของเราแล้ว คำว่าตัวใหญ่ ก็จะแต่งประโยคได้ว่า งูสีดำตัวใหญ่ งูสีดำตัวใหญ่ ในแต่ละข้อนะคะ เด็กๆสามารถ แต่งประโยคได้เองเลย หรือถ้ายังแต่งไม่ค่อยได้ ก็สามารถนำข้อความเหล่านี้ไปเขียนเติมได้นะคะ ในส่วนของวิชาภาษาไทยในวันนี้ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ